AIA Unit Link ค่ะ ประกันควบการลงทุนเริ่มต้นเดือนละ 1,000 บาท ปีละ 12,000 ความคุ้มครองที่ 720,000 ค่ะ ระหว่างที่ออมไปเนี่ย เงินส่วนหนึ่งก็จะถูกเอาไปซื้อกองทุนรวมตามที่เพื่อนๆลงทุนด้วยนะคะ ก็คือเส้นสีเหลืองค่ะ ตัวอย่างอายุ 60 นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมีวงเงินความคุ้มครองอยู่ที่ 1,553,181.50 เนื่องจากว่ามี มูลค่าของรับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองเนี่ยค่ะ 800,000 กว่านะคะ แล้วก็มีความคุ้มครองชีวิตที่ 720,000 ด้วยนะคะ ดังนั้นก็จะ ทำให้ได้รับความคุ้มครองชีวิตที่ 1.5 ล้าน ก็คือสีเหลืองบวกสีฟ้า แล้วสีฟ้าเนี่ย กรณีพิการทุพพลภาพ ก็จ่ายด้วยนะคะ ประกันชีวิตก็ยังอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็คือการคุ้มค่าในการออมเงิน แล้วก็ได้รับความคุ้มครองด้วยนะคะ ส่วนเส้นสีเหลือง 800,000 กว่าเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถเบิกถอนออกไปใช้จ่ายได้นะคะ ไม่ต้องมีดอกเบี้ย ไม่ต้องกู้กรมธรรม์ค่ะ เบิกได้เลยเหมือนเราเบิกเงินตัวเองจากธนาคารออกไปใช้ แต่ทีเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาเบิกถอนประมาณ 3 วันหรือ 1 อาทิตย์นะคะ ส่วนสีเขียวนะคะ 420,000 นี่คือเงินที่เพื่อนๆออมไปตลอดสัญญาตั้งแต่อายุ 26 ถึง 60 นะคะ ตัวอย่างค่ะ กองทุนที่แนะนำไว้เนี่ยก็มี 3 กองนะคะ AIA Income Fund Enhanced Set 50 ก็คือลงทุนใน Set 50 แล้วก็ Global Equity Fund นี่ก็จะเป็นลงทุนต่างประเทศ อย่างเช่นพวก Netflix พวกของ Elon Musk นะคะ Amazon Facebook Apple Inc. เนี่ยค่ะตัวอย่างนะคะ อัตราผลตอบแทนย้อนหลังกองนี้ก็อยู่ที่ 6.57% ค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆนะคะ อยากจะฝากยาวไปเลยนะคะ ถึงอายุ 99 ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือ อยากจะถอนตอนอายุเท่าไหร่ก็ถอนนะคะ เห็นไหมคะ อายุ 80 เนี่ยก็มี 1.8 ล้านเนาะอายุ 67 ก็ 1.1 ล้านนะคะ อันนี้ 500,000 กว่านี่คือที่เพื่อนๆฝากไป หรือบางทีเพื่อนๆบอกว่าไม่อยากจะจ่ายต่อละจะจ่ายสัก 20 งวดนะคะ20 งวดแล้วก็เพื่อนๆไม่จ่ายต่อนะคะ ก็ยังมีความคุ้มครองให้ได้ถึงอายุ 90 นะคะ ยังเหลือเงินอีกแสนกว่า หรือระหว่างทางนะคะ เพื่อนๆบอกว่าอายุ 61 อยากจะใช้เงินสักแสนหนึ่งก็เบิกได้ หรืออยากจะกลับมาจ่ายต่อก็ได้เช่นกัน แล้ว เพื่อนๆบอกว่า อยากจะลดความคุ้มครองอ่ะเนี่ยปีที่10เนี่ยปีที่10เนี่ยอยากจะลด ความคุ้มครองเหลือสัก 500,000 ได้ไหมก็ลองดูนะคะว่า 500,000 ได้หรือเปล่านะคะระบบก็ยังไม่ให้นะคะ600,000 ได้ไหม นะ 600,000 600,000 ได้นะคะลดความคุ้มครองลง แล้วพอลดความคุ้มครองลงนะคะมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองเนี่ยค่ะก็จะเพิ่มขึ้นเลยนะคะ แล้วทีนี้อายุ55นะคะ ว่าอยากจะลดความคุ้มครองเหลือสัก 60,000 นะคะจาก 600,000 เหลือ 60,000 เพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่จำเป็นต้องคุ้มครองใครแล้วเพราะว่าชีวิตเข้าที่เข้าทางแล้วก็เหลือประมาณ 60,000 นะคะ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ลดได้นะคะแต่เพิ่มไม่ได้อันนี้ก็คือว่าอายุ 55นะคะ อายุ54จ่ายถึงอายุ54ค่ะอายุ54นะคะหยุดจ่ายนะคะลดความคุ้มครองเหลือ 60,000 นะคะเนี่ยค่ะโหเงินโตเป็น4ล้านกว่าเลยนะคะถ้าเพื่อนๆลดความคุ้มครองลดลงลดลงก็คือช่วงแรกเนี่ยเราควรจะมีความคุ้มครองที่สูงๆเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยค่ะหน่วยลงทุนเนี่ยมันยังไม่โตใช่ไหมคะแต่พอมานานปีนานปีน่ะสีเหลืองมันโตขึ้นความคุ้มครองชีวิตก็เป็นหลักล้านแล้วนะคะ เบี้ยสีเขียวคือที่เพื่อนๆส่งไปเพื่อนๆก็สามารถลดได้แล้วนะคะแต่พิการทุพพลภาพจะเหลือแค่ 60,000 ไงแต่ตัวความคุ้มครองชีวิตก็จะสูงขึ้นตรงนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถอัปเดตเองได้นะคะตามความพอใจเลยว่าอยากจะอัปเดตแบบไหนนะคะ หรือว่า จะจ่ายแค่20งวด20งวดก็คือจ่ายถึงอายุ45นะคะก็หยุดจ่ายอายุ26ถึง45หยุดจ่ายแล้วก็อัปเดตไปนะคะอัปเดต เนี่ยค่ะหยุดจ่ายแล้วก็มาลดความคุ้มครองตอนอายุ55เหลือ 60,000 นะคะ เพื่อที่จะให้ ตัวสีเหลืองอะค่ะมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้ก็คือว่า อายุ55ลดความคุ้มครองเหลือ 60,000 เพราะตอนนั้นลูกก็โตแล้วบ้านก็ไม่ต้องผ่อนแล้วชีวิตเข้าที่เข้าทางแล้วไงคะเราก็สามารถลดความคุ้มครองลงได้นะคะแล้วก็อายุ45นี่ก็คือหยุดจ่ายค่ะ อันนี้เนาะเดี๋ยวให้ดู เสร็จแล้วมาดูว่าเป็นยังไงนะคะโอ้เนี่ยจ่ายแค่ 20 งวดนะคะอายุ 55 เนี่ยเราลดความคุ้มครองเหลือที่ 60,000 นะคะความคุ้มครองก็ยังอยู่ต่อไปได้จนถึงอายุ 99 เนี่ยยังมีมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองตั้ง 3 ล้านนะคะอันนี้นะคะให้ดูผลตอบแทนแค่ที่ 5% เท่านั้นนะคะแต่ตัวอย่างพอร์ตที่จัดให้ก็คือ 6.57 แสดงว่าในระยะยาวเนี่ยก็จะได้เยอะกว่าที่โชว์ให้คุณลูกค้าดูนะคะถ้าเป็นอย่างเงี้ย แบบประกันเนี้ยก็น่าสนใจมากนะคะได้ทั้งความคุ้มครองได้ทั้งออมเงินแล้วเพื่อนๆสามารถหยุดชำระเบี้ยได้สมมุติว่า ตอนอายุ จ่ายไปสัก10งวดปีที่11อายุ36อยากจะพักผ่อนก่อนพักก่อนยังไม่ชำระก็หยุดจ่ายได้นะคะก็หยุดจ่ายไปเลยค่ะ นะคะอายุ36หยุดจ่ายนะคะความคุ้มครองก็อาจจะเหลือถึงอายุ83แต่ระหว่างทางก็เบิกถอนได้เช่นกันในเส้นสีเหลืองนะคะแล้วทีนี้จ่ายไปหยุดจ่ายไปสัก 4-5 ปีอายุ40มาจ่ายต่อก็ได้เช่นกันนะคะ40มาจ่ายต่อนะคะจ่ายต่อเป็น 12,000 นะคะคือได้เท่าเดิมนะคะเนี่ยค่ะความคุ้มครองก็ถึง99นะคะมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนก็เพิ่มขึ้นนะคะแล้ว หยุดจ่ายอายุ55เนี่ย ก็คือหยุดจ่ายอีกละอายุ55ไม่จ่ายแล้วก็เลือกความคุ้มครองเหลือ 60,000 นะคะเหลือ 60,000 นะคะ ก็ สามารถคุ้มครองได้ถึงอายุ 99 เลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือหยุดจ่ายตอนอายุ 35 แล้วก็มาจ่ายทีอายุ 40แล้วก็มาเปลี่ยนความคุ้มครองวงเงิน เหลือ 60,000 ตอนอายุ 55แล้วไม่จ่ายเลยนะคะไม่จ่ายเบี้ยเลยเห็นไหมคะมูลค่าสีเหลืองรับซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะก็เป็นเหตุผลว่าทำไมข้าเจ้าถึงไม่ฝากเงินในธนาคารเลยเพราะธนาคารเนี่ยไม่มีเส้นสีฟ้าคือความคุ้มครองพิการทุพพลภาพตัวนี้นะคะเริ่มต้นที่ 720,000 นะคะแล้วก็สีแดงคือความคุ้มครองชีวิตเขาก็ จะเอา 720,000 รวมกับ 59,000 ที่นำไปลงทุนให้ก็ในระยะแรกเนี่ยสีเหลืองมันยังไม่โตแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนข้างหลังอะค่ะอย่างเช่น ดาราตกน้ำตายอย่างเงี้ยค่ะตกน้ำตายไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือตายจากอะไรก็ตามนะคะบริษัทก็ต้องจ่ายเส้นสีแดงให้นะคะ ก็มันได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ เพราะการออมเงินระยะยาวเนี่ยระหว่างทางเราไม่รู้ไงว่าจะต้องตกน้ำเป็นผักเป็นปลา เป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า หรือตายหรือเปล่าไง หรืออายุเราจะยืนถึง 120 ปีตามคาดการณ์ของโลกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะการออมเงินใน aia Unit Link เนี่ยไม่เป็นภาระกับเพื่อนๆ แล้วก็อนาคตถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ผ่านหรืออะไรเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ากรมธรรม์เนี่ยมันยาวได้ถึงอายุ 99 ปี 1 กรมธรรม์นี่ยาวได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถมาเติมตัว Top Up เบิกเงินได้ แล้วก็สามารถที่จะ ถอนเงินให้ AIA ถอนเงินมาให้ใช้ตอนแก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นออโต้ไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะ อัตโนมัติไปเลยค่ะ ตรงนี้มันจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตเกษียณในระยะยาวนะคะ แล้วระยะสั้นเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจใช่ไหมคะ บางทีบางปีไม่มีจ่ายก็ยังมีความคุ้มครองต่อให้นะคะ หยุดจ่ายได้นะคะ